ตะลึงในความสวยใช่ไหมคะ
ตาเอง
อะไรหรอ
ตาเองชื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อไข่มุก
โอ้
แต่ว่า เรามีพี่สาวเราอีกคนหนึ่งเมื่อกี้เต้นอยู่ไม่รู้ไปไหนแล้ว
มากับพี่สาวเหรอ
มาพี่สาวพี่สาวไข่มุก
พี่สาวตัวเองอยู่ไหนอ่ะ
อะไรเนาะ
พี่สาวตัวเองอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะไข่เป่ง
ไข่เป็ด
ชื่ออะไรไข่ฮะ
ผู้หญิง ผู้หญิงที่อะไรชื่อไข่เป็ง
ชื่อจริงนามสกุลจริงชื่อไข่
จริงหรือเปล่าคะ
ชื่อไข่นามสกุลเป่ง
อ๋อเรียกสั้นๆเป็น
ไข่เป่ง
จ้ะ
ไข่เป่งไปไหนแล้วอีปอด รู้กูจะแต่งตัวนี้รีบหนีกูเลย
ไปไหนแล้วอ่ะ
ไข่เป่งหรอ
เมื่อกี้กูยังเห็นอยู่เลยอยู่เสานู้นกระโดดมาเสานี้
อีดอกคนไม่ใช่นางไม้
เออมีเพลงแนะนำมาด้วยนะคะ
เพลงอะไรเหรอคะ
วันนี้มีเพลงแนะนำมามากมายเลยเดี๋ยวเราเริ่มจากเพลงนี้เลยโอ้แล้วมึงแต่งตัวไม่เข้ากับเพลงเลย
อะไรสิ
มีผู้ชายหล่อเหลาเขาแนะนำเพลงมา
ผู้ชายคนไหนหล่อ
อะไรหรอ
เจอแล้ว
เจออะไร
ชอบจังเลยผู้ชายมีอายุ สวัสดีครับ
เฮียคนนี้เหรอ
สวัสดีครับป๋าขา
สวัสดีครับป๋าค่ะ
ป๋าสวัสดีค่ะ
ฮะมึงเรียกเขาว่าอะไรนะ
เรียกว่าป๋า
เขาไม่ได้กับแม่มึงแล้วเหรอ
อย่าพายอีเนาะ
เอาก็มึงเรียกเขาป๋า
ก็ป๋าก็แปลว่าพ่อก็ถูกแล้วไง
ก็เขาไม่ได้กับแม่มึงแล้วเหรอ
กูให้เกียรติป๋าเขา ให้เกียรติป๋าอายุเยอะแล้วเปรียบเสมือนพ่อ
อ๋อเคารพเขา
เขาลบเขาเปรียบเสมือนพ่อเขารุ่นเราเขาเดียวกับพ่อเรา
ขอโทษครับป๋า
เอาแม่มันก็โดนเหรอ อ่า
ป๋า แม่หนูสองคนแจ่มไหม
แหลมเลยป๋าครับป๋าสวัสดีค่ะขอบคุณมากครับป๋าป๋าขา ป๋ามีเมียหรือยังคะ มีแล้วเหรอคะ
มีแล้ว
วันนี้เมียป๋ามา
สองคน
เมียป๋าสองคนเลยเหรอคะ
เออ
ตายตายตายเมียป๋าผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้หญิงสิคะ
ผู้หญิงเหรอคะ
เออ
แล้ววันนี้เมียป๋าไม่มาเหรอคะ เมียป๋าไหนอะคนไหน
คนไหนซ้อเหรอคะ
คนไหนไม่มา ตายป๋านี่ไฟต่ำเนาะ
ทำไมอ่ะ
คนหน้าตาดีๆอย่างหนูเยอะแยะทำไมป๋าไม่เอา
ถ้าให้มึงเดาเขาบอกมีเมียสองคนให้มึงเดาเจ๊คนเนี้ยเมียน้อยหรือเมียหลวง
อะไรเนาะ
ให้เดาว่าเมียน้อยหรือเมียหลวง
ลักษณะน่าจะเป็นเมียหลวง
ดูยังไงถึงเป็นเมียหลวง
กูสังเกตได้ง่ายนิดเดียวเลย
เออ
เมียหลวงจะแต่งตัวเฉยๆแบบนี้แหละ แต่ถ้าเป็นเมียน้อยใจอีกอย่างหนึ่ง
เมียน้อยจะแต่งตัวยังไงคะ
เสื้อต้องเอวลอย
สีเขียวด้วยเปล่า
กระโปรงต้องสั้นๆผมต้องยาวๆ
ว้าวขาวๆนะ ว้าว
เวลาเที่ยวผับเที่ยวเธคต้องนั่งไขว่ห้าง
โอ้โห
ไม่เหมือนไอ้พวกเมียหลวง
แม่หลวงเป็นไง
เมียหลวงเที่ยวผับเที่ยวเธคประทานโทษนะ
ค่ะ
ใส่เสื้อคอบัว สีขาว หน้านี่ต้องทากวนอิม นุ่งกระโปรงมันมามันสุ่มไก่
จ้ะ
แล้วนั่งไขว่ห้างไม่เป็น
แล้วนั่งอะไรคะ
ต้องนั่งอย่างนี้
ทำไมต้องนั่งทางขาล่ะ
อะไรเนาะ
ทำไมเมียหลวงต้องนั่งทางขา
มันเป็นอาการของคนเสียศูนย์ คุณป๋าคะตกลงเมียป๋าจริงเหรอคะ
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ใช่ไหมไม่มีงั้นหนูจีบนะ
ไม่ใช่
รักคุณป๋าหลงคุณป๋าคลั่งไคล้จิต ในชีวิตไม่เคยรักคนไหน รักคุณป๋าหลงคุณป๋าสุดหัวใจ อยากจะขออมไข่ป๋าทั้งคืน
ไข่อะไรมีไข่มุก
ไข่ป๋าคนนี้แหละ สองวันก่อนเพิ่งออกมาจากคุกมีนบุรี
เอาละคะ
โดนตั้งข้อหา
ข้อหาอะไรจ๊ะ
ยักยอกไข่แขก ป๋าป๋าขา วันนี้ป๋ามาดึกจัง ป๋าป๋าขา คอยป๋านานจังหนังห่วง ป๋าเชื่อไหม ไม่ได้มาเลยสักพวง อยู่จนแสบสวงเพราะมัวแต่ห่วงคอยป๋า ป๋าสั่งอะไรหรือยังแม่รู้แต่จังสั่งที่หนูชอบ ถ้าสั่งป๋าชอบตัวใหญ่ต้มยำน้ำใสหนูชอบชอบวุ้นเส้นกุ้งอบก็ดีอยากกินอยากกินหนูชอบชอบหนูชอบชอบชอบโตแต่คนละหนูชอบชอบ
อยากแดกแต่ของดีๆอยากแดกแต่ของดีๆไปเป็นกะหรี่ไปสิอีดอก
แต่ของดี
จะแดกนู่นแดกนี่
เคยเป็นแล้ว
ทำไมเลิกอ่ะ
ไม่ประสบความสำเร็จ
ทำไมไม่ประสบความสำเร็จ
ต้องเลิกสิ
เลิกทำไมล่ะคะ
เพราะแม่มึงแย่งแขกแม่กู
อ้าว อย่างนี้มึงก็ ลูกกะหรี่
ป้าหมอ
ฮะ
หนึ่งร้อยบาทในชั่วคราวหรือค้างคืนครับ
ป๋าเขาบอกว่า ถ้ามึงไปนอนกับเขาเขาให้ห้าพัน
อะไรนะ
ป๋าเขาให้มึงห้าพันเลย
ด้วยความยินดีครับป๋าขา
แต่มีข้อแม้นะ
อะไรอ่ะ
ป๋าเขาเป็นคนซาซาดิสมาก
สนิทยังไง
เขาต้องตบเตะต่อยตลอดเลย เวลามีเพศสัมพันธ์อะ
ต้องตบต้องเตะ
เตะ ต่อย
ต้องต่อย
ใช่
ชอบความรุนแรง
อ่ะฮะ
เตะกี่ที
เตะจนกว่ามึงจะคืนตังค์เขาอะ
เออ พิสูจน์ก่อนว่าใช้เงินป๋าจริงหรือเปล่า
จะรู้ได้ยังไงคะ
ขออนุญาตนะ
ทำยังไงหรอ ทำอะไรอ่ะ
พิสูจน์เนี่ยว่าใช่เงินป่าหรือเปล่า
แล้วมึงไปเรียนอย่างนั้นก็รู้เหรอ
รู้แล้วแหละว่าใช้เงินป่าจริงๆ
มึงรู้ได้ไงวะ
เข็มเข็ม
ไอสัตว์ขวานเขาอุตส่าห์ให้
มึงไหว้ซะเลยเจ้าของโรงงาน
สวัสดีค่ะโอโรงงานอะไรวะ
กาวกับเกลือ
เขาให้มาสองร้อยแล้วกูยังว่าเขาเค็มอีก
อะไรเนาะ
ให้มาสองร้อยแล้วยังว่าเขาเค็มอีก
ขอบคุณป่านะคะสำหรับคุณรางวัลสองร้อยบาท
ค่ะ
ป่าให้มาสองร้อย
จ้ะ
ขอให้คืนไปหาคุณป่าสองร้อยล้านแล้วกันนะคะ
ว้าว
ป๋าขา
จ๋า
อยากได้ห้าร้อยล้านไหมคะ
ทำยังไงคะ
ปล่อยสักสามร้อยแจ่มเลย ร้องเพลงให้ป๋าฟังสักเพลงหนึ่ง
จ้ะมีแนะนำเพลงนี้มาด้วยนะคะ
พิเศษสำหรับคุณป๋าเพลงอะไรกูยังไม่รู้เลย
ศรัทธาค่ะ
ขอบคุณค่ะ อีสานเดินมาหาป้ายให้กูควักเลยกู